มาเร็ว มามาเร็ว มามามา มาเร็วมาเร็ว เร็วเร็วเร็ว เดินมาเร็ว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เออช้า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 ลูกช้าช้า ช้าช้าเร็ว
เป็นยางเร็วดิเป็นยางเร็วเนาะเนาะ
คุณ ช้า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 
เอาไปให้มันพี่เขาจะนั่งแนมอยู่หันมันไปหาพี่
ช้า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 
หลายผัว ถือไปถือ
ทางนี้ทางนี้ โบบ่ต้องไปยัง
ลงน้ำด้วยนั่น
โอ้ยมันยางจริง พอละกลับมากลับมา กลับมานี่ลูก ตา กลับมาเร็ว เออ เลี้ยวเลี้ยว อะไร อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยทางนี้ทางนี้ทางนี้เหยียบ จกปกจกปก อะอะเรื่องนั้น
โอ้ยอย่ายางไก่น้ำแล้วมันสิลงใช่น้ำ โอ้โอ้ไม่เอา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  ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น แม่ว่ามันสิลงใส่น้
มาพี่มาพี่
มันสิเหยียบนะบ่เอาบ่เอาลูกบ่เอาลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
มันเห็ดใส่คนด้วยนี่
คุณยังไปทางบ้านอาคุณยังไปใกล้
มาพี่เร็ว
โอ้ยให้เบิ่งแน่มันย่างจังไดโอ้โอ้โอ้คนถ่ายรูปก็ถ่าย เออ
เออหลาย
เอาเอาเอาจ้องหาหยังเฮ้
เดินมาเดินมา
ย่างมา เอ้ยอีหยังนั่น ออกมาออกมาจะซองหลาย โอ้ย เบิ่งแน่ มาพี่
มามา
มาเบิ่งให้บายเบิ่งแน่ให้บายแน่มา
มามามา
มาให้บายเบิ่งแน่
หายาจับหน่อย
โอ้ย จะมันยางงามเนาะ ตายตายไปใกล้แท้
มามาหาพ่อทางนี้ทางนี้ เฮ้ ค่อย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  ค่อยค่อย ค่อยค่อยๆได้ไหม ค่อยได้ไหม เอาเอาจับมือพ่อจับมือพ่อ อ่ะจับมือพ่อเออเอามาไว้จับเดินได้แล้วเดินได้แล้ว ตึงตังตึงตัง
บายบายบายเบี้ยเบี้ยเนี่ยบายเบี้ยเนี่ย
บาย
เบี้ยเบี้ยบาย
<laughs> บายบายป้าไปทำงานแล้ว
บาย
บาย
ปวดลุงลุงเด่นอยู่ว่ามึงลุงเด่นมึงอยู่บ้านลุงเด่นอยู่บ้านไหม
ลุงเด่นสลบเมือแล้ว
มึงลุงเด่นมึงอยู่บ้านไหม